สวัสดีเด้อจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มาค่ะ พ้อกันกับเอื้อยเทื่อเหลือกะ มีแต่พามากินนั่นกาแฟดำนี่บ่คะเนาะ กาแฟดำม่วนๆ คุยกันเนาะค่ะ คลิปผ่อนคลาย ผู้ใดอยากเบิ่งเอื้อยก็มาเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากกินกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็มาจ้า เอา มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ ภาษาญ้อบ้านเอื้อยก็น่ะพาฮ้องอีกเด้อค่ะ ออกกำลังกายกล่องเสียงเนาะ เบิ่งเอื้อยเบิ่งมันคืออยากมืดๆ ไฟก็เปิดอยู่เด้อค่ะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาค่ะ พาฮ้องเนาะค่ะเนาะ อากาศอัน เพิ่นว่าอากาศน่ะดีอยู่ประมาณนั้น 11 องศา แดดสิออก แต่ว่ายังบ่เห็นมีแดดออกซ้ำค่ะ อันเป็นแบบอันอยากมืดๆ เด้อจ้ะเด้อ มา บ่เป็นเต๋อค่ะ พันมืดๆ เฮาก็ นี่ค่ะ ใส่พี่ดอกไม้ให้มันสดชื่นไปเลยเนาะ มา พร้อมแล้วบ่ มาฮ้องนำเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ ออกกำลังกายกล่องเสียงจ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน เพิ่นก็สิบอกว่าแบบนี้ค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า เอื้อยพาฮ้องนี่ก็อย่าคิดว่าเอื้อยเป็นอย่างอื่นเด้อค่ะ เอื้อยปกตินี่ค่ะ <laughs> เอื้อยปกติทุกอย่างเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าอันนั้นเด้ พาฮ้องนี่ฮ้องม่วนๆ ค่ะ ออกกำลังกายกล่องเสียง จากอันช่วงนี้ค่ะเนาะ ปากลำคอจนไปฮอดอัน ฮอดท้องฮอดไส้ของเพิ่นบ่ค่ะ ลำไส้เพิ่นบ่ค่ะ มันก็มีพลังเด้อค่ะ ก็ถ้าผู้ใดบ่เคยทำก็ลองเบิ่งนะค่ะเนาะ ลองเบิ่งแล้วมันสิมีความสุขเด้อค่ะ เสียงที่เฮาเปล่งออกมานี่ พลังนี่มันให้ความรู้สึกมันโล่ง สำหรับเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ เอา คำผู้ใดน่ะเอาไปใช้ก็ตามสะดวกค่ะ บ่ได้หวงบ่ได้ห้าม มา เอื้อยน่ะพาหูบกาแฟดำ คลิปกินกาแฟ ดื่มกาแฟ หรือว่าจิบกาแฟก็แบบนี้บ่ค่ะเนาะ เอาแบบง่ายๆ นี่บ่ค่ะ แม่นบ่ หอมเด้จ้ะ อโรมาอันอยู่นำอันนี้พันก็ได้ กาแฟบดสดๆ เนาะค่ะเนาะ หอม มีแฮง นั่งเบิ่งพะฮินกบินนั้น บินไปบินมาเนี่ย โอ้ย ว่าน่ะใส่เรื่องเตอฟังเอ้ย เมื่อวานเนี่ยเอ้ยก็ไปอัน เอ้ยก็เฮ็ดงานเนี่ยค่ะ เมื่อวานเอ้ยก็ไปทำความสะอาดอันซอยแฟนเอ้ย อันพันทาสีเหลือ แล้วปานนี้พันเลยไปเจาะเหล็ก เจาะเหล็กเอ็ดหั้นเอ็ดนี่นะคะ เพราะว่าไปออกเหล็กกันนะคะ หมู่พันมาเอ็ดเฮอ หมู่อันที่อยู่นำกลุ่มเดียวกันนะคะ เพราะว่าอันพันไปปรับแล้วทีนี้มันเลิศ มันโก่ง พันเลยมาปรับใหม่ อันมองแดชบอร์ดพันน่ะ พันเลยมาปรับใหม่ อันที่มองขับอะนะคะ เพิ่นก็เอ็ดตามเจอพันนะคะ ที่ว่าเอาเฮอ ก็ตามใจฉันเนาะค่ะเนาะ บัดนี้หมู่เพิ่นเลยมาออก มันก็เลยมีอันเศษเหล็กเศษเตอ เอ้ยก็เลยไปอันดูดฝุ่นทำความสะอาดค่ะ เอ้ยก็ได้ เอ้ยก็ไปหมดมื้อเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ มื้อนี้พันเลย เพิ่นก็ไปแล้วล่ะค่ะ แฟนเอ้ย มื้อนี้เลยเอ้ยเลยบ่ได้ไปนำ เพิ่นว่าบ่ต้องไป เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นสิไปเฮ็ดงานอย่างอื่น พันอันทาสี อันทาสีข้างนอก ทาสีข้างนอกกันน่ะ ไปทาอีกรอบนึง เพราะว่าลางเทื่อมันอากาศมันอยากดีแล้วสินี่นะคะ ก็ถ้าเอ้ยไปเอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดเตอเนาะค่ะ พู้นอีก 2-3 มื้อพู้นล่ะ เพิ่นว่าโตจั่งไปนำเฮา เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นน่ะอันเก็บหั้นเก็บนี้แล้วเอ้ยก็ไปอันดูดฝุ่นเฮอซี้ค่ะ เอ้ยก็เลยบอกว่าอันตกลง เอ้ยว่าซี้นี่ กำลังว่าน่ะใส่ให้ฟังเนี่ยค่ะ อันมื้อตอนเช้านี่ พอดีอันละหมู่ละมาเคาะอันประตูมาเอาของ เอ้ยก็พันลืม แฟนเอ้ยก็วางไว้เฮอพันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพันก็เลยอยากขอบคุณ ส่วนกินกาแฟพันบ่กิน พันน่ะไปต่อหาเอ้ยเพิ่น เพิ่นว่าหั่น ก็บ่ติดอก เอ้ยพันอยู่อันก็บ่ไกลจากเฮือนเอ้ยปานเลยค่ะ ก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็ไปหามาหากันก็ไปมายากเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นอันช่วงวิกฤตซี้นี่นะ วันนี้ก็เลยอัน นี่บ่ค่ะ เอ้ยก็พามากินกาแฟนี่บ่ค่ะเนาะ ก็คุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะ ตามสไตล์เอ้ยตุ๊กตาพาฝันเนาะค่ะเนาะ คุยเรื่องกระจุกกระจิก เรื่องนั้นเรื่องนี้ค่ะ ก็เลยมื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปก็เลยนะคะ เอื้อยก็อยู่นำเฮือนนี่ล่ะมื้อนี้หั่น อันเมื่อวานนี้ขากลับเลย เอื้อยก็เลยอันไปซื้อของเข้าเฮือนมา ซื้อกับข้าวซื้อเตอเสียค่ะ แฟนเอื้อยเพิ่นก็เลยพาไปเลย เอื้อยก็เลยแวะซื้ออันนำซุปเปอร์มาร์ท ก็เข้ามาก็อีกสักประมาณ 5-6 มื้อพุ้นล่ะ เอื้อยจั่งได้ออกไปซื้อใหม่ ของที่ว่าอัน เว้นแต่ของที่เฮามันหมดไว อันของที่เฮาอันจำเป็นต้องใช้ แต่ว่ามันสิบ่มี แต่ละเอื้อยว่าเอื้อยก็เอามาครบหมดแล้วซินี่นะ ก็เลยอันมื้อนี้ก็กินกาแฟบ่เนาะค่ะเนาะ กินกาแฟคุยให้ฟังค่ะ คุยหั้นคุยนี่ให้ฟังเนาะ แม้น่ะบ่มีอันคลิปบ่มีสาระ ก็เอื้อยก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามเบิ่งเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันเป็นคลิปอัน คลิปแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ คลิปอันกินกาแฟ เฮ็ดงานบ้าน อันกวาดอันพากวาดอันนำสวนเนาะค่ะเนาะ อันไปซื้อกับข้าวค่ะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นงานอีกแบบหนึ่งแม่นบ่ อันนี้ก็ถือว่าเอื้อยก็ใส่ให้ฟัง เอื้อยก็เล่าให้ฟังว่ามีตะเลออันเกิดขึ้นแด่ซี้ค่ะ ก็ถ้ามันว่า โอ้ มันบ่มีประโยชน์ก็เบิ่งเอื้อยแบบคลายเครียดเนาะค่ะ แบบม่วนๆ แบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan ค่ะ บ่ต้องคิดตะเลอเยอะ เบิ่งลาวแล้วก็หัวลาว ลาวพาฮ้องแม่นบ่ คำอยากฮ้องนำเอื้อยก็มาฮ้องนำกันค่ะ แล้วก็มากินอันพี่กาแฟดำแม่นบ่ เอาค่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอื้อยสิบอกว่าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า